สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับนะอยู่กับผมต้าเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม วันนี้มีกระบะเข้ามาใหม่อีกเพียบเลยนะครับนะ จากตอนแรกสต็อกเราจะโล่งๆตรงนี้หน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เต็มแล้วนะรถกระบะเราเต็มแล้วนะครับนะต้องบอกว่า จะซื้อเราหาเข้ามาอีกแล้วนะครับนะโอ้โห เรียกว่าสต็อกรถเยอะมากๆคุณผู้ชมนะ แต่อาจจะไม่ได้อัปเดตราคาทุกคันนะครับนะจะอาจจะได้อัปเดตได้เป็นบางคันนะครับ เนื่องจากว่ารถเป็นรถเข้ามาจริงๆนะแล้วเรามาจอดตรงนี้ เรียกว่าโซนช่างคุณผู้ชมนะด้านหลังเป็นโซนช่าง เห็นไหมรถล้นออกมาเลย โซนช่างเต็มเลยนะครับ เพราะว่ารถเราเข้ามาล้นเกินเลยนะฮะโซนช่างไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับเลยต้องมาจอดรถไว้โซนนี้ก่อนเนาะต้องบอกว่านี่รถยังไม่ได้ปรับสภาพเดิมๆทุกคันคุณผู้ชมนะอ่ะ ผมพูดจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูล้อรถคุณผู้ชมนะอ่ะถ้าอย่างเป็นคันนี้ที่ปรับสภาพแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมล้อจะสีดำแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย คุณผู้ชมดูล้อคันนี้นะฮะล้อจะสีดำแบบนี้เลยนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นรถที่ยังไม่ปรับสภาพ ล้อจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม อ่ะจะเป็นสภาพประมาณนี้นะฮะนี่คือรถเข้าใหม่นะฮะ เข้าใหม่จริงๆคุณผู้ชมนะผมให้ไม่เชื่อผมให้ดูตรงนี้เลย นะรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะครับนะทุกคันคุณผู้ชมนะ รถรอปรับสภาพเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรแบบเนี้ยนะเป็นฝุ่นอะไรแบบนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคุณผู้ชมเผื่อใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่คุณผู้ชมนะ ต้องแบบว่า ต้องแบบว่ามาดูดูไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็จิ้มมาเลยคุณผู้ชมแคปหน้าจอมาเลยนี่ป้าพี่อยากได้ราคาคันนี้เก้าเก้าเจ็ดหกได้เลยเดี๋ยวผมไปถามหามาให้นะผมไปถามหาราคามาให้พร้อมเรทผ่อนเลยคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าเรทราคาอยู่ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมผมอยากเดี๋ยวดาวคร่าวๆให้เนาะคุณผู้ชมเนี่ยประมาณห้าแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชมต้องอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ อ่ะอย่างแบรนด์รองของเรานะครับนิสสันนาวาร่าคุณผู้ชมตัวนี้ สองจุดห้า Caliber นะฮะ ราคาต้องอยู่ประมาณสัก สี่แสนกว่าบาทนะฮะ ใครที่สนใจคุณผู้ชมนะเคาะมาเลยคุณผู้ชมนะต้าพี่อยากได้ราคาหนึ่งแปด หนึ่งแปดสามสามนิสสันนาวาร่าเนี่ย ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผม ไปหาราคามาให้นะครับนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่ะคันนี้ดีกว่านะครับนะเก้ากมสองสามเจ็ดศูนย์นะครับนะกับ Toyota Revo คุณผู้ชมหนึ่งอ่ะ สองจุดสี่ ตัว E นะครับนะ สวยเลย นะครับ ราคาดีนะ ใครที่อยากได้รถราคาถูกๆนะคุณผู้ชม คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวผมหามาให้แล้วถ่ายเป็นแบบ คันเดียวให้เลยนะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ อย่างคันนี้คุณผู้ชม Revo นะคุณผู้ชม สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมราคาดีมาก รถปี ยี่สิบ นะครับนะรถปี ยี่สิบ กับไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน อ๋อ ขออภัย หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย Toyota Revo รู้กันอยู่เนาะครับอ่ะ หรือว่าอันนี้เป็นสี่ประตูนะคุณผู้ชมนะ ต้องบอกว่าราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้รถสี่ประตูพร้อมแคดดี้บอยให้เลยนะครับนะจดเล่มอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะอ่ะต่อไป นะ ขอให้ฟังเลยเสียงแบบว่าสีบางๆแบบนี้เลย ไม่เคยปรับแก้โครงสร้างตัวรถ หรือว่าจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะคันนี้เลยนะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ ตัว Entry คุณผู้ชมสองราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชม ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท โอ้ขออภัยไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกิโลคุณผู้ชมนะแล้วราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยคุณผู้ชมดูสันเหลี่ยมตัวรถของเขานะ อ่ะ สวยคุณผู้ชมนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คุณผู้ชมนะ ประมาณนี้แหละนะครับนะ ดูคันนี้ดีกว่าใหม่มากๆคันนี้นะจะบอกว่าใหม่มากๆ แค่ดูผมก็รู้เลยนะว่าใหม่มากๆคันนี้นะครับนะไมล์น่าจะประมาณหมื่น นะคุณผู้ชม อ่า Isuzu นะคุณผู้ชม Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับนะคันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน คุณผู้ชมมาผมให้ดูเลยนะไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับนะรถปี ยี่สิบสาม ก็คือรถใหม่ๆนั่นแหละนะรถเพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับนะ สวยมากคุณผู้ชม ไฟข้างหน้าของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Light Running แล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมมีไฟตัดหมอกมาให้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับนะ ใครที่เป็นสาวก Isuzu เนาะต้องบอกว่ามาดูคลิปนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้ง Toyota Isuzu และ Nissan Navara เลยคุณผู้ชมนะฮะ Toyota ก็จะเป็น Revo เนาะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือว่าแคปนะแต่ว่าคันนี้เป็น Isuzu คันนี้เป็น Highlander ตัว Z ตัวแคป อ๋อตัวสี่ประตูคุณผู้ชมนะ Highlander สี่ประตูคุณผู้ชมสวยมากๆคันนี้นะครับนะใคร ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคุณผู้ชมหรือว่า ใครที่เป็นสาวก Isuzu นะก็มาทางนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้รถสี่ประตูนะรถกระบะสี่ประตู Isuzu ตัวใหม่ๆแบบนี้นะ ไปป้ายแดง คุณผู้ชมอาจจะฟรีดาวน์ไม่ได้นะครับอ่ะฟรีดาวน์ไม่ได้หรอกต้องมี ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะออกรถได้นะก็คือเงินดาวน์คุณต้องมีอ่ะตรงคุณต้องมีหลักแสนนะคุณต้องดาวน์สักแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะฟรีดาวน์เอ้ยคุณถึงจะออกรถได้เนาะครับแต่มาที่นี่คุณผู้ชมนะไม่ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยฟรีดาวน์ได้เลยคุณผู้ชมนะฟรีดาวน์ได้เลยนะรับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะ เรียกว่าหมื่นหนึ่งเงี้ยคุณผู้ชม อ่ะเรียกว่าผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะ หมื่นสามหมื่นสี่คันเนี้ยหมื่นต้นๆแต่ว่า ถ้าเป็นมือหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม ถ้าดาวน์ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นปลายๆเลยนะฮะผ่อนจุกๆเลย แต่นี้เรียกว่าผ่อนสบายๆประหยัดไปอีกเดือนละ ห้าหกพันเลยนะครับนะอ่ะมาดูคันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะ Toyota Revo คุณผู้ชมเดี๋ยวดูฝากระโปรงนะ ไม่มีแบบว่าร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆเลยคุณผู้ชม Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ ตัว High คุณผู้ชมตัวท็อปเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมว่าจะเอามาถ่าย ถ่ายแยกอยู่คันนี้ สวยมากคุณผู้ชมนะ ตัว High ตัวท็อปเลยนะในปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น นะฮะไมล์ แปดหมื่น ต้องบอกว่าไมล์แบบน้อยมากๆเลยนะฮะในหมวดของรถปี ยี่สิบ แล้วเป็น Toyota Revo Prerunner ตัว High ด้วยนะตัวท็อปด้วยนะครับนะแล้วเป็นรถสี่ประตูคุณผู้ชมนะรถกระบะ Toyota Revo สี่ประตูพร้อม Carryboy นะสี่ประตูตัวท็อปเลยนะในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะฮะแล้วได้ไมล์แบบไม่ถึงแสนนะโคตรคุ้มนะผมบอกเลยคุ้มพูดตรงๆนะฮะเราได้ในส่วนของ Carryboy ไปเลยนะฮะแถมให้ไปด้วยนะเราไม่ได้ถอดออกนะฮะ เปิดได้ไหมอ่าเปิดได้คุณผู้ชมนะให้ดูด้านในกระบะ อ่าด้านใน liner แบบเงาสวยแบบนี้เลยใหม่มากๆนะครับใหม่มากๆอ่ะสต็อกรถเยอะมากๆคุณผู้ชมรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี ก็เยอะนะครับนะรถเก๋งรถกระบะมีหมดเลยมีถึงรถตู้เลยนะฮะอ่ะมาดูคันสุดท้ายดีกว่านะคันสุดท้ายนี่เลยนะครับกับ Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ ตัว Mid คุณผู้ชมนะต้องเป็นบอกว่าเป็นตัวรองท็อปนะน่าสนใจคันนี้น่าสนใจเช่นกันนะเป็นรถสี่ประตูเหมือนกันนะฮะเป็นรถกระบะสี่ประตูแต่เป็นตัว Mid คุณผู้ชม ให้ดูหน้าเหมือนกันนะหน้าเขาจะค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะตัว High และตัว Mid คุณผู้ชมแต่ว่ามีความแตกต่างนะครับนะนิดนึงนิดเดียวเลยนะอ่ะ ไม่ใช่ที่กระจังหน้านะครับนะเนื่องจากว่า ตัวเนี้ยคือเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ กระจังหน้าเขาก็เลยเป็นสีโครเมียมนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีแบบว่าสีน้ำตาลหน่อยนะ charcoal charcoal หน่อยนะ แต่รถปียี่สิบเหมือนกันนะครับนะ รถปียี่สิบเหมือนกันไฟโปรเจคเตอร์นะไฟโปรเจคเตอร์ daytime light running อะไรเหมือนกันหมดเลยนะคุณผู้ชมมีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนกันนะฮะความแตกต่างก็จะอยู่ตรงที่คันนี้จะมีเซ็นเซอร์นะ แต่ว่าคันนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะฮะ ความแตกต่างประมาณนี้ด้านนอกนะครับแต่ด้านในก็ต่างกันนิดหน่อยนะฮะต่างกันนิดหน่อยถ้าเป็นฟังก์ชันเรื่องความสะดวกสบายนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะต่างกันนิดหน่อยตรงกุญแจนะคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะฮะคันนี้เป็นกุญแจแบบขันธรรมดานะครับก็คันนี้ก็จะมี Push Start Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะพร้อม Adaptive Cruise Control นะแต่นี้ยังไม่มีนะครับผมประมาณนี้คุณผู้ชมคร่าวๆประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแบบเต็มๆทุกคันเลยสวยทุกคันคุณผู้ชม นะแต่ว่าราคาน่าสนใจทุกคันเลยนะคันนี้ห้าแสนกว่าบาทนะ ต้องบอกว่าราคาน่าสนใจทุกคันเลยคุณผู้ชมนะฮะ กับ รถกระบะที่เรามีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะ ส่วนใหญ่คุณผู้ชมสังเกตไหม อย่างคันนี้อีซูซุเนี่ยก็จะเจ็ดแสนหนึ่ง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นรถ ใหม่เลยปียี่สิบสามแล้วก็ไม่แค่หมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าโลนะ แต่ว่าพวก รีโวอะไรเงี้ยก็จะมาหลักแสนนะ จะมีคันโน้นอะตัวท็อปเลยนะ ไม่แค่แปดหมื่นนะคุณผู้ชม แต่ว่าราคาเนี่ยบวกลบนิดหน่อยนะ แต่สองอันนี้ก็คือแบรนด์หลักไงโตโยต้ากับอีซูซุไง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบงบไม่ถึงคุณผู้ชมงบน้อยอ่ะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมได้สี่ประตูเหมือนกันแล้วตัวสูงเหมือนกันเลยนะ มาในแบรนด์ของนิสสันนาวาร่าได้ไหมนะงบน้อยๆนิสสันนาวาร่าได้ไหมคุณผู้ชม แต่ผมว่า ไปได้นะ นะฮะได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ด้วยนะฮะ สองจุดห้า เครื่องยนต์ ดี ดี ที ไอ คุณผู้ชมนะแล้วเป็นตัว Caliber นะครับนะต้องบอกว่าฟังก์ชันเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ได้บัฟไม่ได้บัฟของเขานะ ไม่ได้บัฟแบบว่า Toyota หรือว่าไม่ได้บัฟ Isuzu นะ แต่จะบอกว่างบเนี่ย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมนะ ประมาณนี้นะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม แต่ว่าฟังก์ชันคุณผู้ชมเห็นไหม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มี Daytime Light Running มีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนกันนะฮะ มีมาให้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับนะ และที่สำคัญฟังก์ชันเด็ดเลยคุณผู้ชมนะ มีกล้องมองภาพรอบคันครับ นะ มีภาพมองก็มีกล้องมองภาพรอบคันมาให้นะครับนะอ่ะภายในประมาณนี้ผมให้ดู ต้องบอกว่านี่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคุณผู้ชมเนี่ยนะผมพูดตรงๆเลย อะไรที่เป็นเสื่อมสภาพผมให้ดูนะ ผมไม่หมกหมกหมกเม็ดแน่นอนนะฮะอันไหนที่มันเสื่อมผมก็บอกว่าเสื่อมเลยนะฮะเก็บให้คุณผู้ชมเปลี่ยนเบาะให้นะฮะ เราต้องถอดเบาะทุกคันคุณผู้ชมไปทำการอบการสปานะฮะเปลี่ยนเบาะใหม่อะไรใหม่อะไรที่เสียเราต้องแก้ไขคุณผู้ชมนะ รับรองว่าได้รถใหม่แน่นอนนะฮะรับรถเรารถใหม่แน่นอนและคันนี้เป็น Engine Start แล้วคุณผู้ชมนะฮะ ราคาไม่ถึง สี่แสนห้าหมื่น คุณผู้ชม แต่ว่าได้ Engine Start จอมองภาพรอบคันนะ จอกลางทัชสกรีนคุณผู้ชม ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์รองด้วยเนาะแต่ว่านิสสันนาวาร่าก็ใช้งานได้ดีคุณผู้ชมนะ เรียกว่าใช้งานได้ดีเลยนะฮะ ฟังก์ชันก็เยอะคุณผู้ชมนะ ฟังก์ชันดู นะ ฟังก์ชันเขามีมีเหมือนกันคุณผู้ชมมีมามาเยอะเหมือนกัน เยอะพอสมควรนะฮะเยอะพอสมควรเลย เรียกว่า น่าใช้คุณผู้ชมน่าใช้นะฮะกับราคานี้นะใครที่งบ มีประมาณสักสี่แสนกว่าคุณผู้ชมมาจับมาจองคันนี้ได้นะ มาจับมาจบคันนี้ได้เลยนะ สวยคุณผู้ชมนะ โดยรวมๆแล้วก็สวยเช่นกันนะ ไม่แพ้กัน นะกับ นิสสันนาวาร่า สองจุดห้า Caliber คุณผู้ชมนะ สต็อกรถเรามีเพียบเลยนะที่เป็นรถกระบะเนี่ยเยอะมากๆคุณผู้ชมนะใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับนะใครสะดวกมาดูรถคุณผู้ชมอยู่แถวกรุงเทพนะมาเลยคุณผู้ชมหนองจอกสุวินทวงศ์นะครับหรือว่ามีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับนะแต่ก่อนจะเข้ามาคุณผู้ชมผมแนะนำว่าให้โทรบอกต้าก่อนนะให้แนะนำว่า เอ่อมาหาต้านะคุณผู้ชมไปหาเซลล์ไปเจอเซลล์ที่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมให้บอกว่ามาหาน้องต้านะครับเดี๋ยวน้องต้าจะพาดูพาชมได้แบบละเอียดละเอียดเลยนะอยากดูคันไหนนะพาชมได้แบบละเอียดและพาลองขับได้เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคร่าวๆประมาณนี้เนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่ได้อัปเดตราคาเลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพด้วยเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้ราคาจริงๆนะอยากคุยเรื่องรายละเอียดตัวรถหรือว่านู่นนี่นั่นนะคุณผู้ชมแบบละเอียดละเอียดกันเนาะ add ไลน์มาด้านล่างนี้เลยหรือว่าเบอร์โทรนี้เลยนะโทรมาได้เลยศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปดนะครับ อ่ะสำหรับตัววันนี้คุณผู้ชมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวพบกันใหม่คุณผู้ชมนะกับ กระบะมือสองนะคุณผู้ชมเกรด A นะต้ากระบะมือสองเกรด A นะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเน้นๆให้ทีละคันทีละคันเลยนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ